พบกันเช่นเคยค่ะ เมนูวันหยุดของแม่อ้อยนะคะ นั่นก็คือผัดวุ้นเส้นชะอมไข่กุ้งสับนะคะ เดี๋ยวมาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นชะอมนะคะ อันนี้เก็บมาจากสวนคุณยายค่ะ ช่วงนี้ก็งามๆนะคะ ตัวนี้จะเป็นวุ้นเส้นค่ะ ตัวนี้จะเป็นกระเทียมแล้วก็พริกนะคะ อันนี้ตามชอบเลยค่ะ กระเทียมสี่หัวพริกหนึ่งกำมือค่ะที่แม่อ้อยทำนะคะ ไข่ไก่สามฟองจะเป็นกุ้งสับค่ะนำไปล้างทำความสะอาดปอกเปลือกนะคะ แล้วก็ผ่าหลังเอาเส้นดำออกค่ะ แล้วก็นำมาหั่น ชิ้นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวส่วนผสมอย่างอื่นเข้าไปดูพร้อมกันนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มผัดกันเลยค่ะ เริ่มผัดกันเลยค่ะ ก่อนอื่นใส่น้ำมันลงไปก่อนค่ะ ไว้นำพริกกระเทียมลงไปเลยค่ะ เราจะผัดเขาให้หอมก่อนนะคะ พริกกระเทียมเราหอมแล้วค่ะ ทีนี้แม่อ้อยนำตัวนี้ลงไปค่ะ กุ้งนะคะ หรือใครไม่มีกุ้งก็สามารถใส่เป็น หมูสับก็ได้นะคะ ทีนี้กุ้งเราสุก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแม่อ้อยใส่วุ้นเส้นลงไปเลยค่ะ ตามด้วยน้ำนะคะ ทีนี้เรามาเริ่มปรุงเครื่องกันเลยค่ะ ปรุงรสได้ตามชอบใจนะคะ ซอสฝาเขียวนะคะ สองช้อนเหมือนกันค่ะ วุ้นเส้นนี้ไม่ค่อยใช้วุ้นเส้นแห้งนะคะนำมาแช่น้ำนะคะ ใช้วุ้นเส้นแห้งเนี่ยเวลาผัดออกมาเนี่ยเขาจะอร่อยค่ะ ผงปรุงรสครึ่งช้อนชาค่ะ และน้ำตาลนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ผัดส่วนผสมให้เข้ากันดีค่ะ น้อยขอชิมรสชาติดูเบื้องต้นก่อนนะคะ ขอเหยาะตัวนี้เพิ่มไปอีกค่ะ โอเค หลังจากที่รสชาติเราได้แล้วนะคะ น้อยจะใส่ไข่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ผัดให้เข้ากันดีนะคะ เสร็จนะคะ สุดท้ายเลย ใส่ชะอมลงไปค่ะ โอเค ทีนี้เราพร้อมเสิร์ฟกันเลยค่ะ ผักสวนลวก ผักสวนรอบรั้วบ้านเรานะคะ เอามาทำเมนูนี้อร่อยมากเลยนะคะเนี่ย ถ้าเราอยากจะกินแบบเปล่าๆนะคะ ก็ไม่ต้องปรุงรสจัดนะคะ ถ้ากินกับข้าวก็ประมาณนี้ค่ะ <coughs> ถ้ากินกับถ้ากินกับข้าวก็ประมาณนี้นะคะ เนี่ยผักรอบรั้ว โอเคเรียบร้อยนะคะ เมนูที่ทำกันง่ายๆนะคะ เมนูวันหยุดของแม่อ้อยค่ะ เช่นเคยนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับเพื่อนชาว YouTube นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Aroijungเขานะคะ แล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ